ทุกคนมาทำบราวนี่คริสต์มาสลาวากันจ้า ใช้ของแค่ไม่กี่อย่าง อร่อยเข้มข้นไส้เยิ้มๆ เตรียมของแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลย วันนี้พาใช้ อิมพีเรียล ฟัดจ์บราวนี่ 1 กล่องนะคะ เทใส่ลงไปแบบนี้เลย จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟอง ตามด้วยเนยสดใช้เป็นเนยสดแบบนิ่มๆนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้ผสมกัน วิธีทำง่ายมากๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว จากนั้นตักส่วนผสมใส่ถ้วย ใช้สกู๊ปตักแบบนี้เลยนะ แล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ นำส่วนผสมไปอบให้สุกใช้ไฟ 170 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 25 นาที แค่นี้ก็ได้บราวนี่อร่อยๆแล้วจ้า จากนั้นเราก็นำบราวนี่ไปกดให้เป็นหลุมตรงกลาง กดให้ครบทุกถ้วยเลยนะคะ จากนั้นก็บีบ Nuttella ใส่ลงไป หรือจะใส่เป็นแยมผลไม้หรือซอสสตรอเบอรี่แทนก็ได้นะคะ บีบลงไปให้เต็มแบบนี้ จากนั้นวางสตรอเบอรี่ลงไปด้านบนค่ะ จากนั้นก็โรยน้ำตาลไอซิ่งลงไป น่ารักเหมือนมีหิมะตกเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า แกะออกมาเราก็จะเจอเนื้อบราวนี่ฝัดฉ่ำๆ แล้วก็ไส้เยิ้มๆค่ะ แค่ใช้ อิมพีเรียล ฟัดจ์บราวนี่ก็สามารถทำบราวนี่อร่อยๆกินเองที่บ้านได้ ทำง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะด้วยนะ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป หรือสั่งทางออนไลน์ของ KCG เลยจ้า